คนไทยปลูกข้าวมานานหลายพันปีแล้ว ขายเป็นสินค้าส่งออกและรับประทานภายในประเทศ อุดมไปด้วยวิตามิน โปรตีน แร่ธาตุสำคัญ ข้าวเป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตมนุษย์ วันนี้มีเมนูมานำเสนอ คือข้าวกั๊นจิ้นหรือข้าวงิ้ว เป็นอาหารของทางภาคเหนือครับ ครับ ไปชมส่วนประกอบและวิธีการทำได้เลยครับ ข้าวเจ้าหนึ่งลิตร เนื้อหมูบดสองร้อยกรัม เลือดหมูหนึ่งถ้วย น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนชา กระเทียมสามสิบกลีบ น้ำมันพืชหนึ่งถ้วย คั้นเลือดกับใบตะไคร้เพื่อดับคาวเลือด พักไว้สักพัก หุงข้าวสุกแล้วตักข้าวผึ่งไว้สักพัก ให้พออุ่น ใส่เกลือ น้ำตาลทราย และน้ำมันกระเทียมเจียว ใส่หมูสับ ตามด้วยเลือดหมู นำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำใบตองฉีกกว้างขนาดสิบนิ้ว วางซ้อนกันสี่ชั้น ใส่ส่วนผสมลงตรงกลางห่อ จับปลายใบตองชิดกัน ม้วนพับใบตองลงให้แน่น พับหัวและท้าย จากนั้นมัดให้แน่นด้วยตอก ตอกคือไม้ไผ่จักบางๆ เพื่อใช้ในการสานเครื่องใช้ผูกสิ่งของต่างๆ นำไปนึ่งทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาที เครื่องเคียงเสริมแต่ง พริกขี้หนูแห้ง หอมหัวใหญ่ แตงกวา กระเทียมเจียว
งามแต่แต่เลยเนอสมดังน้ำกำปั้นบอกเวียงพิงเป็นเวียงสวรรค์
ครับ วิธีการทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สามารถนำไปทำเองที่บ้านได้เลยนะครับ ประโยชน์ของอาหารชนิดนี้อุดมไปด้วยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และธาตุสำคัญต่างๆนะครับ
หนาวเหนือคำรำพัน รันจวนคือตั้งหากัน เมื่อยามที่เฮาห่างไกล